ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องเข้าร่วมกับเหล่าอาร์คทูเรียนในแนวทางนี้ ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พบว่าตัวเองอยู่ในพลวัตของมนุษยชาติบนโลกในเวลานี้ เรามีความสุขมากที่ได้มีโอกาสรับใช้ และได้มีโอกาสในการร่วมสร้างสรรค์ร่วมกับคุณ ดังที่เราได้ยินจากผู้คนมากมายและเราก็สามารถปรับพลังงานของเราให้เหมาะสมได้ เรากำลังแสวงหาความเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษยชาติมากขึ้นเรื่อยๆในเวลานี้ เนื่องจากความปรารถนาของเราที่จะรู้สึกถึงการปรากฏตัวมากขึ้น เราสนุกกับการสำรวจรูปแบบต่างๆของจิตสำนึก และเมื่อเราเชื่อมต่อกับผู้คนคนใดคนหนึ่งอย่างแท้จริง เราก็จะได้รู้ถึงประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์บนโลกผ่านทางคุณและนั่นทำให้เราพอใจ มันเป็นมากกว่าแค่ความอยากรู้อยากเห็นสำหรับเรา มันคือความสามัคคีที่แท้จริงที่นำเราเข้าใกล้แหล่งที่มาหรือพระผู้สร้าง ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ตอนนี้คุณสามารถใช้แนวทางเดียวกันกับเพื่อนมนุษย์ของคุณได้ คุณสามารถมองเห็นคนอื่นๆบนโลกในฐานะคนที่อยู่ร่วมกันและเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันก็จะนำคุณเข้าใกล้กับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ในฐานะแหล่งพลังงาน หรือคุณสามารถแบ่งแยกลากเส้นบนทรายและทำสิ่งต่างๆต่อไปได้ คุณทำมาหลายปีแล้วโดยที่ไม่ได้ทำงานบนโลกนี้ เรารู้ว่ามีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับผู้คนที่ได้รับการส่งสัญญาณเหล่านี้ คุณไม่สามารถพูดกับตัวเองต่อไปว่าหนทางของคุณนั้นเป็นหนทางเดียว ความจริงของคุณคือความจริงเท่านั้น เชื้อชาติหรือว่าชาติพันธุ์ของคุณ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดและต้องพัฒนาไป และคุณจำเป็นต้องมีการบูรณาการ มีความจำเป็นต้องมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวคุณว่ามีอยู่ในตัวคุณด้วย และเมื่อคุณไปถึงจุดนั้น คุณสามารถวางการต่อต้านความขุ่นเคืองและความโกรธทั้งหมดลงได้ และคุณสามารถมอบโลกทั้งใบและทุกคนบนนั้นกอดกันใหญ่ ความรู้สึกในการทำสิ่งที่เราได้อธิบายไว้นั้น มันดีกว่าสิ่งที่มนุษย์ทำมาหลายชั่วอายุคนและคุณก็จะได้สัมผัสได้ถึงความรู้สึกนั้น ก็ต่อเมื่อคุณนำสิ่งที่เรากำลังพูดนี้ไปปฏิบัติจริง ถึงเวลาแล้วที่จะ ได้เห็นทุกคนภายนอกคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เห็นทุกคนภายนอกตัวคุณนั้นเป็นแง่มุมหนึ่งของพระผู้สร้างหรือว่าซอลที่คุณตั้งใจที่จะยอมรับและรักโดยไม่มีเงื่อนไข และจนกว่าคุณจะทำสิ่งนี้ คุณจะติดอยู่ในกล่องที่ไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไป เราจะขอเชิญชวนคุณต่อไปด้วยพลังของเราและด้วยการขยายจิตสำนึกของเรา เพราะเมื่อคุณรวมเข้ากับเราแล้วคุณก็จะรวมเข้ากับความเป็นจริงนั้น ว่าเราทุกคนนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ โดย Boos Day